ผมชื่อพีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เรียนจบม หก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ว่างแล้วก็ไม่ได้มีอะไรทำก็อยู่เฉยๆ ก็อยู่ช่วยที่บ้านทำงานอะไรประมาณนั้นครับ ช่วงนี้ก็กำลังมี plan ที่อยากจะทำ YouTube ก็คือรายการนี้ที่กำลังอัดอยู่ตอนนี้นั่นเองครับ รายการนี้ก็มีชื่อว่า Life is a Movie นะครับทุกคน รายการนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยผมงั้นผมเล่าคอนเซปต์เลยกันคือเหมือนประมาณว่าคำว่า Life is a movie เนี่ยตัวผมเองนะตัวผมเองในความรู้สึกผมอะคือได้ยินได้ยินคำเนี้ยจากคนที่อาจจะประสบความสำเร็จแล้วอาจจะเป็นคนที่ดังมีชื่อเสียงระดับหนึ่งแล้วก็มาบอกว่าตัวเขาเนี่ย Life is a movie ชีวิตชีวิตเขาเหมือนกับละครเหมือนกับหนังเรื่องนึงแต่ผมผมไม่ได้บอกว่าไม่เห็นด้วยนะแต่คือผมเห็นด้วยแต่คือหมายถึงว่าคนทุกคนเนี่ยคนทุกคนบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะจนรวยประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จดังหรือไม่ดังเนี่ย life ของเขาอ่ะก็เหมือนกับ movie หนึ่งเรื่องแต่แค่คนที่เป็นพระเอกเนี่ยก็คือเจ้าของชีวิตหรือเจ้าของเรื่องราวละครเรื่องนั้นหนังเรื่องนั้นนั่นเอง อันนี้คือ Life is a movie ในมุมมองของผม ชีวิตผมก็อาจจะบอกได้ว่าเป็น Life is a movie ชีวิตของคนดูคนที่ผมมาสัมภาษณ์ทุกคนมีประสบการณ์ทุกคนมีเหตุการณ์สำคัญในชีวิตที่ทำให้รู้สึกว่า ตราตรึงใจบ้างก็ดีฝังใจบ้างก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าทำให้รู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยผ่านอะไรที่ เป็นเรื่องเป็นเรื่องอาจจะลำบากลำบากใจที่จะผ่าน หรือว่าเป็นเรื่องที่ผ่านแล้วแบบมันทำให้เขารู้สึกว่า รู้สึกว่าแบบดีรู้สึกว่า ยังจำจดจำมาถึงทุกวันนี้และสิ่งที่ผม สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยคือคือคือพูด พูดตรงนี้ได้ว่าประมาณว่า เอาคนที่แบบว่า อาจจะอยู่อยู่ระหว่างทางการเดินทางไปสู่เป้าหมายเช่นประมาณว่า เอาศิลปินที่กำลังทำเพลงกำลังซุ่มซ้อมทำเพลงเพื่ออยากให้ตัวเองเป็นศิลปินที่โด่งดังแต่ผมอยากสัมภาษณ์ว่าช่วงนี้เขาทำอะไรอยู่มี mindset ยังไงมีความคิดยังไงเกี่ยวกับประเทศเกี่ยวกับวงการเกี่ยวกับ สภาพแวดล้อมรอบตัวเขาเนี่ย แล้วก็แรงบันดาลใจอะไรทำให้เขาอยากเป็นศิลปิน ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าเขาอาจจะไม่ ไม่ใช่ครับ ผมไม่ได้บอกว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จผมผมคิดว่าทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายที่ ตัวเองคิดว่ามันเป็นรางวัลสำหรับชีวิตที่ดีอยู่แล้วแต่คือ แค่เขากำลังทำอยู่เท่านั้นเองไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีประโยชน์ไม่ได้แปลว่าเขาไร้ค่าไม่ได้แปลว่าชีวิตเขาไม่น่าสนใจซึ่งเขากำลังทำเขากำลังทำสิ่งที่ ทุกคนจะได้เห็นเขาตอนประสบความสำเร็จ แต่ผมอยากอยากหยิบยกคนคนที่กำลังทำกำลังเดินทางสู่เป้าหมายของตัวเองนั้นน่ะ มาพูดคุยและแลกเปลี่ยนหน่อยว่าสิ่งที่เขาอยากทำจริงๆคืออะไร สิ่งที่เขากำลังเดินทางเนี่ยเขากำลังเดินถูกทางหรือว่ากำลังเดินไปทางที่ใกล้เคียงมากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็น topic ที่ที่ผมอยากจะมาพูดกับเป็น pattern เลย เป็น pattern กับทุกคลิปที่ผมจะทำและรายการเนี้ยผมจะทำเป็นแบบว่า การสัมภาษณ์โดยโดยแนวแบบเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเล่นแบบมีมึงกูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ซึ่งผมก็อาจจะขอโทษมาตรงนี้ว่ามันรุนแรงอาจจะมีรุนแรงบ้างอาจจะมีเบาบ้างมีตลกมีเศร้ามีอะไร ให้มันครบรสแน่นอนแต่ว่า คือเป็นคือผมไม่ได้หวังเรตติ้งหรือไม่ได้หวังอะไรคือผมอยากให้ทุกคนมามาฟังมา ได้รับรู้ได้เติบโตไปพร้อมๆกับ คนที่กำลังเดินทางเหมือนกันครับเพราะการเดินทางสู่เป้าหมายเนี่ยทุกคนมีเป้าหมายอยู่แล้วอันเนี้ยผมว่า อยากจะนำเสนอตรงนี้ รายการนี้นะครับผมก็จะหาคนเนี่ยมาสัมภาษณ์สัมภาษณ์แบบคุยเหมือนเหมือนให้รู้สึกว่าคุยเล่นคุยคุยสนุกสนุกแต่ว่าเป็นสัมภาษณ์แนวประมาณว่าแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่า แลกเปลี่ยน mindset ว่าตอนนั้นเขากำลังคิดอะไรกันอยู่หรือว่ามีอะไรที่แบบเป็น topic ในช่วงขณะนั้นนะครับแล้วก็เอามาพูดคุยกันว่าแบบคิดยังไงกับ topic นี้หรือคิดยังไงกับชีวิตอยากให้เขาเล่าเรื่องราวชีวิตแต่ละอย่าง เพื่อที่แบบว่า เอามาอาจจะปรับใช้กับคนดูหรือว่าตัวผมเองหรือว่าตัวคนที่ผมสัมภาษณ์เองมันก็ดีมันก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะนำเสนอในตรงนี้ครับผม สำหรับใครบ้างที่จะมาสัมภาษณ์ในรายการของผมนะครับ คือผมเปิดรับทุกคนทุกคนเลยพูดว่าทุกคนเลยแค่ถ้าสมมุติว่าคลิปนี้อ่ะผมผมอาจจะมั่นใจอยู่แล้วว่าลงไปยังไงก็อาจจะคนดูอาจจะยังไม่มีหรือว่าอาจจะมีก็เป็นหลักหน่วย แต่สมมุติว่าคลิปนี้มันอาจจะมีมีคนมีคนดูและสนใจเนี่ยคอมเมนต์คอมเมนต์มาได้เลยผมจะทักไปหาและผมจะนัดวันทันทีเลย แล้วผมก็จะเอามาสัมภาษณ์ในรายการซึ่งผมผมอาจจะมั่นใจได้ครึ่งหนึ่งว่าเขาน่าจะมีโทรศัพท์แล้วก็ เปิดกล้องคุยกับผมได้ แล้วผมก็จะ เอาเขามาสัมภาษณ์เนี่ยนะครับแล้วก็ถามถามไถ่เรื่องชีวิตว่าเป็นยังไง สำหรับใครที่สนใจก็คอมเมนต์หรือว่า ทักมายังไงก็ได้ครับที่ที่ติดต่อผมได้อะ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากกว่านี้เลย โอเคครับก็เรื่องราวชีวิตของผมก็ถ้าถ้าเอามาสรุปแบบไม่ต้องยาวมากเลยกันก็คือผมคิดว่าตั้งแต่ตอนเด็กเนี่ยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เด็กเลยนะ ผมเป็นคนที่ขี้กลัว ไม่ใช่แค่กลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์กลัว กลัวนู่นกลัวนี่กลัวคนที่เก่งกว่ากลัวคนที่ กลัวบวกกับอิจฉาบวกกับนิสัยที่มันออกจะเป็นแนวแบดแบดแย่ๆซึ่งตรงเนี้ยมันมันมันส่งผลกระทบ ต่อชีวิตยังไง ซึ่งผมผมเข้าใจนะว่าผมอายุสิบแปดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สอนไม่ได้สอนคนมากมาย แต่คือแค่ผมผมแค่อยากจะเล่าเล่าชีวิตที่ผมผ่านมาให้ใครก็ตามที่ดูคลิปอะฟังแค่นั้นเอง ถึงจะไม่มีคนฟังไม่ได้สนใจ เพราะผมก็ไม่ได้เป็นคนที่โด่งดังอะไรก็เข้าใจ แต่ว่าผมแค่อยากเล่าเฉยๆ อย่างเช่นประมาณว่าเวลาผมกลัวกลัวเนี่ย อย่างแรกเลยกลัวที่มันทำให้อาจจะรู้สึกว่าชีวิต ไม่สามารถดีกว่านี้ได้คือ กลัวการที่จะออก กลัวการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง กลัวการที่จะออกจากเอ่อ comfort zone หรือว่า safe zone ของตัวเองอะเช่นประมาณว่าตอนประถมเนี่ย ไล่ตั้งแต่ตอนอนุบาล อนุบาลนี่เราคงจะเลือกอะไรไม่ได้ถูกไหมครับ เช่นประมาณว่าเราจะเลือกที่เรียนเนี่ยพ่อแม่พ่อแม่เป็นคนเลือกให้ อันนี้ผมเข้าใจ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีแบบว่าความคิดที่แบบโอ้โหจะโตขนาดที่ประมาณว่าเราเลือกแล้วอนุอนุบาลเราอยากจะเป็นทำตามความฝันก็คงไม่ใช่ อนุบาลก็พ่อแม่เลือกให้ อันนี้ก็คือโอเค พอมาประถมก็คือพ่อแม่ก็เลือกให้เพราะว่าเป็นที่ที่เรียนกับพี่ชาย พี่ชายของผมก็เรียนที่เดียวกัน แต่พอมาป หกเนี่ยเริ่ม เริ่มหมายหมายถึงว่าเริ่มมามองย้อนตัวเองว่าเป็นคนขี้กลัวนะครับ แต่ว่าตอนป หกเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกเลยป หกเนี่ยโรงเรียนผมเนี่ยมันจะมีโรงเรียนที่เป็นมัธยมอะ ชื่อโรงเรียนเดียวกัน แต่ว่า แต่แต่คือประมาณว่าเป็นคนละโรงเรียนแยกกันนะครับ แต่เป็นชื่อโรงเรียนเดียวกัน ซึ่งเป็นโรงเรียนที่แบบประมาณว่าเอ้ยจะได้เด็กจบจากโรงเรียนประถมอันนี้ก็ไปต่อมัธยมอันนี้ แต่ก็จะมีคน แทบจะห้าสิบห้าสิบที่จะไปแยกออกไปต่อกับโรงเรียนที่ไม่ใช่เป็นเครือเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าผมแม่งกลัวที่จะเปลี่ยนแปลง กลัวที่จะไม่มีเพื่อน กลัวที่จะไม่มีสังคมใหม่ๆเกินไปจนที่ จนที่ประมาณว่าเอ่อ พอผมสอบ พอผมสอบของโรงเรียนที่มันเป็นมัธยมได้แล้วนะครับ ที่เป็นเครือข่ายเดียวกันนะ ผมรู้สึกว่าผมแม่งไม่เอาอะไรอีกแล้ว ไม่อยากหาโรงเรียนอะไรที่ดีกว่านี้ก็ได้ หรือว่าไม่หาอยากหาสังคมใหม่ๆ connection ใหม่ๆ เพราะว่าผมยังไม่ได้คิด คิดแค่ว่า เอ้ย โอ้โห เพื่อนแม่งมาโรงเรียนนี้เยอะแค่นั้นเอง เพื่อนแม่งมาโรงเรียนนี้เยอะ ผมก็ไปสังคมเดิมๆ ไม่ต้องปรับตัวอะไรมากก็แค่นั้น แล้วผมก็ได้เลือกสายวิทย์คณิต เพราะว่าตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าผมชอบอะไรจริงๆอ่ะ เลือกสายวิทย์คณิตก็ประมาณว่าสสวท มันเป็นสสวท ซึ่งค่าเทอมก็แพงกว่า ห้องก็ติดแอร์ แต่ไม่ได้อยากให้สนใจตรงนั้น แต่ว่าหมายถึงว่า ผมเลือกเลือกสิ่งที่มันคิด ผมคิดว่านะ ผมคิดว่ามัน safe ที่สุดสำหรับประมาณว่าคนที่ แม่งเลือกอะไรไม่ได้อะเลือกเลือกอะไรไม่ได้หมายถึงว่าเลือกไม่ถูก เพราะว่าไม่รู้สักทีว่าตัวเองเป็นอะไร แต่ก็เข้าใจว่าตอนช่วงนั้นก็คนก็อาจจะยังไม่ได้โฟกัสว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไรกัน แต่พอมามสามเนี่ยเริ่มเริ่มรู้แล้วว่า เราเราซึมซับจากสังคมของเด็กวิทย์คณิตมาเนี่ย แต่ผมมีมีมี mindset ในหัวว่าประมาณว่าผมอยากจะไปเรียนห้องห้องภาษาด้วย ห้องที่เป็นภาษา เพราะว่าผมคิดว่าความสำคัญของการใช้ภาษาเนี่ยมันมันสำคัญ แต่ผมก็มีสองช้อยเพราะว่าผมสอบและเลือกได้สอง สองที่ก็คือ เป็นวิทย์คณิตเป็นวิทย์คณิตของม.ปลายกับเอ่อก็ห้องสองภาษาเนี่ยครับแต่เป็นห้องสองภาษาที่เป็นผมคิดว่าดีอ่ะ นั่นแหละ แล้วผมก็ชั่งใจสองอันเนี้ยว่าว่ายังไงดีว่าผมต้องการอะไรจริงๆแต่คำตอบในใจเนี่ยผมมีมีอยู่แล้วว่าผมต้องการอยากได้ภาษาจริงๆ คือมันเป็นอะไรที่ผม คือคือถ้าสมมติว่ามันเก็บเกี่ยวความรู้เรื่องภาษาได้เนี่ยมันโอเค เอ่อแต่แต่ผมกลับรู้สึกรู้สึกว่าโอ้ถ้าผมไปเรียนภาษาผมจบไปไปเรียนอะไรต่อวะผมจะไปทำเหี้ยอะไรต่อ แต่ซึ่งจริงๆพอย้อนกลับไปมองอ่ะคือ มึงแม่งขี้กลัวว่ะ คือ ถ้านึกอะไรไม่ออกก็เรียนวิทย์คณิตแค่นั้นเหรอคือเหมือนประมาณว่า อาจจะเป็นแค่สภาพแวดล้อมที่ผมเคยเจอมั้งสภาพแวดล้อมที่ผมเจอคือประมาณว่า เรียนต้องเก่งนะต้องเกรดสี่นะซึ่ง ซึ่งก็โอเคก็ตอนตอนเด็กๆก็ทำตามก็เชื่อฟัง พอมาเริ่มม.ต้นก็ก็ยังเชื่อฟังอยู่ว่าเอ้ยเรียนเก่งๆนะเดี๋ยวจบเรียนวิทย์คณิตให้เก่งเดี๋ยวจะจบไปทำอะไรก็ดีซึ่งผมผมไม่ได้เคยสนใจเลยว่าถ้าผมเรียนเก่งเนี่ยผมจะไปประกอบอาชีพอะไร เอ่ออันนี้อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอาจจะ รู้ตัวช้าแต่คงไม่สายผมเข้าใจว่า แต่คือ สิ่งที่ผมเลือกเนี่ย สองอย่างที่ผมได้มาเนี่ยผมกลับเลือกวิทย์คณิตเหมือนเดิม เพราะว่าเพราะว่ามีแต่คนบอกว่าเฮ้ยถ้าคิดอะไรไม่ออกก็เรียนวิทย์คณิตแม่งไปเลยดิ จะมีปัญหาอะไรอ่ะก็เรียนวิทย์คณิตไปก็ ก็ยังถือว่าสมมุติถ้าจบไปไม่รู้ทำอะไรก็ยังไปไหนได้ต่อเรื่อยๆอันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ถูกแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้ดีสำหรับตัวผมเลยเพราะว่าประมาณว่าทุกคน ไม่ใช่ทุกคนคือผมด้วยแหละผมพยายามรับแต่ mindset ที่ประมาณว่า เอ้ยจบไปเนี่ยเป็นต้องเป็น จบไปเนี่ยต้องตั้งใจเรียนสายวิทย์สายคณิตสายฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรพวกนี้นะเพื่อว่าจะได้เป็น เป็นอาชีพนู้นอาชีพนี้ที่เหมือนประมาณว่าหลายๆคนอยากให้เป็น แต่ผมได้คำตอบว่าผมไม่ได้อยากเป็นทั้งอาชีพทุกทุกอย่างที่ ที่ทุกคนยกตัวอย่างมา ผมไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเป็นเลยสักอย่างเดียวผมคำถามนี้ผมตอบได้ตั้งแต่เข้ามหนึ่งอะว่าผมไม่ได้อยากเป็นอะไรที่ต้องเกี่ยวกับวิทย์คณิตสักอย่าง แต่ผมกลับแม่งกลับกลัวกลัวประมาณว่าเฮ้ยถ้าเลือกเลือกไม่ใช่วิทย์คณิตอะพ่อแม่จะด่าปะวะคนที่บ้านจะรู้สึกยังไงว่าไม่ไม่เรียนวิทย์คณิตอะ ไปเรียนแล้วไปเรียนแบบคล้ายๆศิลป์คำนวณศิลป์ภาษาอะไรแบบนี้แล้วจะเอาอะไรไปต่อมันซึ่งมันเป็นอาจจะเป็นค่านิยมของ ของหลายๆอย่าง ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยแม่งเป็นคนที่ขี้กลัวเป็นคนที่แบบว่าจะทำอะไรแม่งก็ เอาสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าเลือกแล้วสบายใจที่สุดเลือกแล้วไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลือกแล้วโอเคเลือกแล้วเรียนก็ทนทนเรียนไป แต่ผมตอนเนี้ยผมอายุสิบแปดใช่ไหม คือก็อารมณ์ประมาณว่า ม.ปลาย ม.ปลายที่จบแล้ว ซึ่งรู้ตัวตั้งแต่ประมาณม.ห้า ว่าผมเรียนไปเนี่ยแม่งแบบ รู้สึก รู้สึกแย่ รู้สึกแย่ที่แบบเรียนอะ แม่งแบบ เฮ้ย ทำไมต้องมาเรียนวิชาที่แม่งเครียดขนาดนี้ แล้วสุดท้ายใน ในที่สุดของชีวิตไม่ได้เอาไปใช้อะไรเลย เพราะว่าในสิ่งที่ผมอยากเป็นนะ ไม่ อาจจะไม่ได้เอาไปใช้อะไรเลย ก็อันนั้นอะคือ คือ point หลักที่ผมคิดว่าแม่งเป็นอะไรที่ผิดพลาด ผิดพลาดในชีวิตผม แต่ แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าโทษตัว โทษว่าแบบ ผมแม่งแย่แบด แย่มาทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นแค่แบบข้อผิดพลาดอันนึง อาจจะไม่อันเล็ก แต่เป็นอันใหญ่ อาจจะอันใหญ่ที่แบบประมาณว่า มันทำให้เราไม่เลิกกลัวสักที ไม่เลิก ไม่เลิกที่จะเลือกอะไรที่ต่างออกไป เลือกอะไรที่ไม่ใช่ comfort zone เลือกอะไรที่อาจจะเป็นสร้างประสบการณ์ชีวิตให้มากกว่านี้ ไม่ใช่ safe zone ซึ่งอันนี้ผมก็อาจจะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนตัวเองว่า เฮ้ย ถ้าทำอะไรก็คือทำในสิ่งที่ชอบไปเลยอะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย คือสุดท้ายแล้วถ้าสมมุติทำแล้วแม่งไม่ดีจริงๆ ก็แค่ ก็แค่อาจจะลองอดทนไปสักนิดนึง เผื่อว่าเราจะเจอสิ่งที่ชอบจริงๆในงานนั้น แต่สมมติถ้าสุดท้ายแล้วไม่ได้ชอบอะไรเลย ก็แค่ออกมาแล้วเริ่มต้นใหม่ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยาก อยากเอามาแบ่งปันกันเลยกันนะครับว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอาจจะเป็นเรื่องที่คาใจ แล้วก็เรื่องที่เป็นเรื่องที่ผมอาจจะเป็นนิสัยที่ไม่ควรทำตามเลยกัน ถ้า ถ้าผมอายุเท่านี้นะ ผมก็อาจจะบอกได้แค่นี้ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยาก อยากจะบอกว่าทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบ ไม่ใช่ตาม comfort zone หรือตาม safe zone ใช่ครับ ก็แค่นี้แหละ โอเคครับ ก็ฝากกับรายการ Life is a Movie อันนี้เป็น อี พี ที่ศูนย์นะครับ เป็น อี พี ที่แบบผมออกมาแนะนำตัวเองนะ แต่ว่าผมจะเริ่ม เริ่มทำแล้ว แต่ยังไม่ ยังไม่รู้นะว่าจะอาทิตย์ละกี่ครั้งหรือว่าเท่าไหร่ แต่รอติดตาม เพราะว่าผมได้แบบว่าติดต่อคนที่จะมาสัมภาษณ์ไว้หลายคนแล้วครับ ถ้าใครสัมภาษณ์ได้เดี๋ยวผมจะลงมา จะมาลงคลิปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ฝากติดตามไว้ด้วยครับ แล้วก็พวก ไอ จี Instagram เดี๋ยวก็อาจจะขึ้นมาตรงไหนผมก็ไม่รู้ เพราะว่าผมแม่งแบบไม่ไม่เคยใช้ ไม่เคย ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ โอเคนะ แล้วก็อาจจะติดตามไป ผมจะ ผมจะทำให้ได้อะ ผมจะทำให้ได้ให้มัน ให้มันแบบว่าคงที่อะ เพราะว่าผมอยาก อยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนจริงๆ อยากจะคุยกับคนหลายๆคนจริงๆ แล้วก็คิดว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ดีต่อคนดูด้วยครับว่าคุยกับคนแปลกหน้า คุยกับคนที่แบบว่ามี mindset ต่างๆ อาจจะมีแบบว่า mindset แปลกๆ mindset แย่ๆ อะไรอย่างงี้ ซึ่งก็อาจจะเป็นการถกเถียงกันในรายการไปเลย ก็ไม่ ไม่ได้ติดอะไรตรงนี้ครับ ก็คือฝาก ฝากช่องด้วย ฝากติดตามพวกอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ใช่พวกอะไรแบบนี้ดิ ก็ฝากติดตามพวก เอ้ย ก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ก็คือผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับ